ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ของช่องหาแบบมืออาชีพ มื้อนี้สิ พาพี่พาน้องมา เฮ็ดตุ้มปลาขาวกันครับ เฮ็ดตุ้มโครงไม้พี่น้อง ที่ผมลง EP 1ไปเนาะ ตอนนั้นก็ วิธีเลือกไม้หาไม้มาเหลา มาเฮ็ด ช่วงนี้ผมก็ เหลาไว้หลายตัวเลยพี่น้อง วิธีการเหลาก็คือสิเบิ่งกันไปแล้วเนาะ ผมเหลาไว้หลายครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง เหลาไว้ลักษณะนี้ครับ มันมีแต่ซ้ำนี่ครับพี่น้องยังมีหลายครับ นี่ครับ เบิดไม้ละลำหนึ่งพี่น้อง ประมาณ200กว่า ดิ่วครับ นั่นคือไม้ที่เราเตรียมไว้ครับสำหรับเฮ็ด หลัก กว่าในจากนี้ไปครับ ผมไปซื้อเหล็กมาครับเหล็กเกิดราคาขึ้นไหมพี่น้องเด้อ ส่วนก่อนผมซื้อเส้นละ70 บาทครับเหล็กสองครับนี่ เดี๋ยวสิ อุปกรณ์เฮาก็มี ลูกหมูครับหรือหินเกลือครับ ผู้บ่มีก็ใส่เลื่อยตัดเหล็กเฮาก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็มีตู้เชื่อมครับ มีตลับเมตรครับ แล้วก็มี ค้อนสำหรับทุบครับ เพื่อมันบ่เสมอครับ ไอ้ช่วงรัดเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งอีกทีนึงครับ ช่วงนี้เฮาแทกตัดก่อนครับพี่น้อง แทกตัดกงทั้งในทั้งตัวตุ่มนี่อยู่ประมาณ80เซนติเมตรครับพี่น้อง วัดไปครับ นี่ครับ80ครับ80เซนติเมตร นี่แหละครับเอา80นี่แหละครับ จริงๆแล้วมัน84เซนติเมตรครับแต่ว่า พอเรามาเทสโค้ง ไม้นี่ เราสิเอาไม้แนบทั้งข้างครับเพื่อให้ไม้ออกไปอีก จะได้อยู่ประมาณ ทั้งสองข้างเนี่ยตีไปแล้วก็คือทั้งละ2เซนติเมตรครับกับรวมแล้วเป็น84คือเก่าครับ นี่ก็วัดครับพี่น้อง วัดให้ได้80เซนติเมตร ไอ้โครงไม้ก็คือเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง มาได้80เขาก็ขีดเลยครับ ขีดหมายไว้เนาะ เขาสิตัด80เซนติเมตรอยู่2เซนครับ บาดนี้ก็มาตัด45เซนติเมตรครับเพื่อเฮ็ดตัวปากมันครับ45ก็คืออยู่นี่ครับ นี่เนาะ45ครับ45เซนติเมตรครับตัวนี้ เพื่อเสียปากครับ มันก็วัดไว้ครับ เซฟตี้นะครับพี่น้อง ใส่ถุงมือครับ ถุงมือหนังครับ เหมือนกับลูกหมูหินเจียนี่ก็ต้องใส่ถุงมือหนังครับอย่าใส่ถุงมือผ้าครับพี่น้อง เดี๋ยวเกิดมันพันมันติดหรือว่ามันอันมันก็ ทะลุใส่ ห่อได้ง่ายๆครับแล้วก็ต้องมีแว่นตา safety ครับกัน ละอองมันกันขี่เด็ดเดินใส่ครับ ผมก็มีอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ครับเพราะผมใส่แว่นตาขยายครับสายตาบดี ก็พอกันได้ระดับหนึ่งครับต้องระมัดระวังเอาครับพี่น้อง แล้วก็มาตัดครับ นี่ครับ ตัวนี้คือ80เซนติเมตรพี่น้อง80เซนติเมตรเขาก็ตัดไปเรื่อยๆครับเอามาวัดใส่กันครับ ตัดไปเรื่อยๆคือมันสิ2เซน2อัน2กงนี่เป็นตัวตุ่มครับพี่น้อง แล้วก็ตัว45นี่เป็นตัวปากมันครับ เขาก็ตัดไปเขาจะเอาจักหลังจักหน่วยหรือจักลูกนี่ เขาก็ตัด ตัวนี้2เซนตัวลูกหนึ่งครับตัวนี้เซนหนึ่งตัวลูกครับ มันมีอยู่3กงครับพี่น้อง บาดขั้นตอนตัด แล้วเนาะพี่น้อง ผมจะเอาไปกดให้พี่น้องเขาเบิ่งกันครับว่ากดวิธีใด ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับของกด เหล็กผมครับเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง ตอกเหล็กไว้นี่ครับ ต่อมาเข้านี่ครับพี่น้อง ขยับนิดนึงครับ ที่ขากล้องเนาะ เดี๋ยวก่อนครับ ผมแต่งตัวใหม่ก่อนครับ ที่ขากล้องเขาอยู่ จำนี่คือสิได้ความครับ วิธีการกดครับ เอามาใส่นี่ครับ แล้วก็ดึงครับ ดึงไปเรื่อยๆครับ พยายามกดหัวมันไว้ครับ มันต้องตรงครับ กดไปเรื่อยๆพี่น้อง ผมจะให้พี่น้องเฮาเบิ่งทุกขั้นตอนที่ผมเฮ็ดครับ เพื่อพี่น้องผู้ที่บ่เคยเฮ็ดเคยทำนี่สิได้คิดออกเฮ็ดเป็นครับ ผู้ที่เคยแล้วก็เฮ็ดได้ง่ายครับ บ่จำเป็นต้องเบิ่งผมหรอกครับ เพียงแต่บอก อันนี้ซื่อเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแล้วครับ มันจะก็ยังสิบ่เป็นหยังครับ จับกดเข้าไปครับ อันนี้เราใช้ครับ สิบิดสิงอสิบ่ตรงบ่เสมอแน่ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวตอนเชื่อมติดนี่แล้วเฮาจังมาทุบมาดัดให้มันกลมครับ เฮ็ดลางอันมันก็กลมโลดครับลางอันมันก็บ่กลมก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าเฮาบ่แม่นช่างมืออาชีพครับ มันเฮ็ดแต่พอได้ใช้ เราก็ดูนะครับ จับพลิกมาขานี้ครับ ดัดทางนี้ครับ นะครับพี่น้อง ครับ นี่ติดกันไว้ลักษณะนี้ครับ เรื่องอันมันก็กลมแล้วครับ อันก็บ่กลมบ่เป็นหยังครับ แล้วก็มาดัดตัวปากมันครับพี่น้อง สิกลมแน่บ่กลมแน่ก็บ่เป็นหยังหรอกครับ เฮ็ดเอาจริงเอาจังปานนั้นครับ เอาซ้ำแค่มันดูดี ใส่ได้พอครับ เอาไปกลมงามแฮงดีเลยครับ นี่ครับ แล้วเราจั่งไปค่อยทุบเอาให้มัน ทั้งปลายเหล็กส่วนเหล็กเนี่ย จั่งให้มันเข้าจดกันพอดีพองามแล้วเราก็เชื่อมติดครับ นี่คือการขั้นตอนดัดเหล็กเนาะ ก็ขอผ่านไปซ้ำอีกก่อนครับ ไปเบิ่งขั้นตอนที่เชื่อม มาทุบครับ ใส่ค้อนห้านี่ครับ ทุบครับให้มันเสมอครับ แค่ปากเขาจดกันซื่อครับพี่น้อง แล้วก็เราเชื่อมติด เดี๋ยวเราจั่งทุบใหม่ครับ ตัวเฮาบ่ใส่ เฮาต้องถอดปลั๊กออกครับพี่น้อง กันไฟช็อตไฟดูด ส่วนเฮาก็มีหน้ากากแล้วครับ ของผมเป็นออโต้ครับ ตรวจเช็คเบิ่งครับ เปิดว่ามันอันนั้นบ่ครับ ใช้งานได้บ่ แบตยังบ่ นี่ครับพี่น้อง มันสิเป็นอันนี้ครับ มันสิมีหมดตุ๊บนิดนึงครับ เดี๋ยวมันก็อันนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือใส่ได้ครับ กันควันกันแสงนะครับพี่น้อง ป้องกันสายตาเฮา ตู้ส้วมผมก็ตู้น้อยๆ แล้วครับ ซื้อมา 2,000 กว่าบาท ใช้ได้คือกันครับ มีพัดลม เฮาเปิดพัดลมไว้แล้วพี่น้องเด้อ เปิดพัดลมเพื่อให้มันลมพัดเอาควันที่เฮาเชื่อมออกจากโตเฮาครับ ให้อยู่ที่โล่งๆ ครับ อยู่ที่อับ บ้านผมมันอับครับ ผมก็ต้องเปิดพัดลม นี่ครับ จุ่มมาทั้ง เอาส่ำอยู่ก่อนก็ได้พี่น้อง ใส่หมวกซื่อๆ ครับ สู้หลับตาเอาบ่ได้ครับ ถนัดกว่า แล้วก็ใส่กันไว้บ่ให้ควันเข้าซื่อครับ ไฟติดไฟสอดเรียบร้อยครับ ทีนี้มาทุบมาไล่ให้มันเสมอครับ มันกลมงามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ใส่ได้แล้วครับ ยังบ่เบิดขั้นตอนเท่านี้ครับ สำหรับเฮ็ดกับเหล็กครับ เอามาขัดออกอีกครับ เอาใบหนีเกียร์เฮาใส่ลวดขัด ขัดออกแล้วลงสีครับ ลงสีสองรอบครับ สองเที่ยว กันสนิมครับ เฮาก็เฮ็ดไปเบิดทุกอันแล้วครับพี่น้อง ก็คือเฮ็ดแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเฮาไปลงสีครับ ไปลงสีสองรอบเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งบ่เข้าขี้เมี่ยงง่ายครับ มันจั่งใช้ได้ทนได้โดนครับ ตุ้มแบบนี้รับรองว่าใช้ได้หลายปีพี่น้อง ถ้าใส่ได้กู้ ถึงเวลามันบ่เข้าเฮาก็กู้ไว้นี่ กู้ได้หลายปีครับพี่น้อง นับปีบ่ได้ครับ แล้วแต่พี่น้องเฮารักษาได้ครับ คือของผมนี่ ผมจักว่าสิว่ารักษาหรือบ่รักษา เพราะว่าใส่จนทุกฤดูกาลครับ ใส่ทุกมื้อ ใส่ในน้ำตลอดครับ มันก็ได้อยู่ 5 ปีขึ้นนะครับ 5 ปี 5 ปีผ่านไปนี่ก็สิหลักมันแหละครับ ไปก่อน ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ก็ลงสีเนาะ ไอ้ขั้นตอนลงสีผมคือสิบ่ได้ลงให้เบิ่งหรอกครับ มันสิช้าเกินไปครับ มาลัดเอาขั้นตอนที่มัด วิธีประกอบเป็นโครงครับ ผมเตรียมอุปกรณ์มาครับ เมื่อวานผมไปซื้อเนาะ ผมได้มาก็คือ อันที่หนึ่งเลยครับพี่น้อง ที่เขาเตรียมมา คือตะข่ายมันครับพี่น้อง ตะข่ายเพื่อห่อตุ้มครับ ตัวนี้ผมซื้อ 2 เส้นครับ มันบ่มี 2 เส้นครึ่งกับ 3 เส้นมันบ่มี ผมก็เลยเอา 2 เส้นครับ ถือว่ามันถี่โพดอยู่ครับ เอาแบบเส้นใหญ่แน่ก็ราคาแพงครับ กิโลหนึ่งก็ 300 บาทครับพี่น้อง ซื้อมานี่ประมาณโลกว่า แล้วก็ร่อนสำหรับเย็บครับ เฮาใส่ร่อนเบอร์ใดก็ได้ครับ ใส่ร่อนอิหยังก็ได้ เบอร์ 15 เบอร์ 12 เบอร์ 8 เบอร์ 6 ได้เบิดแหละพี่น้อง เย็บ แล้วแต่เฮามัก แล้วก็ซื้อผ้าแยงครับ ผ้าแยงนี่สิเป็นไม้นี่ประมาณ 150 บาทครับ สมัยก่อน แต่ว่าผมบ่ได้ถามราคาเพิ่น ผมให้เพิ่นคิดใส่รถ ผมเบิดไปทั้งเบิด แล้วก็เพิ่งตัวนี้ครับ เพิ่งตะข่ายพลาสติกครับ ตัวนี้ 3 เมตรครับพี่น้อง ตาที จักบาทผมก็บ่ได้ถามเพิ่นครับ ผมให้เพิ่นไล่ใส่กันเลยครับ ซื้อมาสามสี่อย่างนี่เบิดพันกับเหล็กนี่แหละครับ เหล็ก 5 เส้นครับพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็ผ้าแยงเขาจะเอาจังซี่ครับพี่น้อง 16 คูณ 90 คูณ 15 ครับ นี่ครับพี่น้อง คูณ 90 คูณ 15 ตัวนี้หมายความว่า หนามัน 90 พี่น้อง ส่วน 16 นี่ ผมก็บ่เข้าใจ พี่น้องผู้ใดเข้าใจก็คอมเมนต์มาบอกผมนะครับ แต่ว่าไอ้ 15 นี่ คืออยู่ในนี่มันสิ 15 เมตรครับ แค่ 15 เมตร ถ้า 20 เมตร 30 เมตร ก็สิแพงขึ้นไปอีกครับ เอามาทดลองมันซ้ำก่อนครับ 16 นี่ เราจะเข้าใจว่าเป็นมิลเป็นอหย่างของเส้นตะข่ายเฮานี่ครับ ผมบ่แน่ใจครับ เฮาก็บ่ต้องไปสนใจดอกม่วนครับ เฮาเอาหนา 90 พอครับ ส่วนความยาวความหยังก็บ่ได้ใส่ใจแล้วครับ เอาความกว้างตัวนี้ครับ เอาความกว้างตัวนี้ครับ ความกว้าง ความกว้างนี่คือ 90 ครับ บ่พอเมตร 90 เซนติเมตรคือบ่พอเมตรครับ สิมาห่อกับตุ้มที่ขนาดที่เฮาสิเฮ็ดนี่ ตัด 80 ให้เป็นโครงแล้วครับ ห่อสิพอดีเป๊ะเลยครับ ถ้าเฮาใส่โครงเหล็กทั้งเบิดครับ ใส่ 84 เซนติเมตรครับ เพราะว่าเหล็กทั้งเบิดเฮาบ่ได้มัดไม้เสริมทั้งขอบ เฮาเชื่อมเหล็กใส่เลยครับ อันนี้เฮามัดไม้ใส่ก็ขยายออกอีกครับ ก็ได้เป็นต้องเป็น 80 เซนติเมตรครับ ส่วนปากมันก็ 45 เด้อพี่น้องเด้อ 45 เรามากดเป็นวงต่อ ทุบให้มันกลมๆ ครับ นี่คือทั้งปากครับ นี่คือทั้งโตตุ้มครับ โตตุ้มมีสองอันครับ ตัวนี้ผมบ่ทันได้ทุบครับ นี่ทุบแล้วครับ พี่น้องเฮาเบิ่งตามนี้นะครับ ครับ ขั้นตอนตัวเหล็กครับ อธิบายมวลอุปกรณ์เฮาซื้อมา เฮาสิเตรียมเฮ็ดนี่ครับ คือสิมีส่ำนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับเนาะ แล้ว EP ที่ 3 นี่สิเป็นการประกอบโครงตุ้ม คือผมสิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็อธิบายให้เข้าใจเบิดทุกขั้นตอนครับ สำหรับมือใหม่ครับ กับผู้ที่บ่ทันได้เฮ็ด ให้เข้าใจว่าเฮ็ดจั่งใดครับ ถ้าบ่ละเอียดปานนี้ ผู้มือใหม่ก็บ่ฮู้ครับ บ่เข้าใจครับ วิธีขั้นตอนอิหยังต่างๆ นี่ ถ้าเฮาข้ามไปแน่นี่ เพิ่นก็สิบ่เข้าใจครับ ผมเน้นผู้มือใหม่ครับ ผู้บ่เคยเฮ็ดเลย บ่เคยรู้จักเลย คิดอยากเฮ็ดอยากทำ ก็เฮ็ด ใส่เฮ็ดทำมึงครับ คือใส่ตุ้มปลาขาวนี่ผมแนะนำจังซี่ครับพี่น้อง ผู้ที่บ่เคยเลยนี่ ราคามันสูงครับ ถ้าเฮาไปซื้ออันซุมของมันดีๆ ของที่มันคงทนน่ะ คือจั่งของผม คือจั่งของค่ายอื่นเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดดีๆ เฮ็ดงามๆ เฮ็ดทนๆ นั่นล่ะครับ ราคามันสิสูง บัดถ้าเฮาเป็นมือใหม่ เฮาบ่จักหม่องใส่ เฮาบ่จักหมาย เฮาบ่เคยเลยนี่ เฮาไปซื้อมาราคาสูงนี่ เฮาใส่บ่ได้ โตมันนี่ เฮาสิท้อครับ แล้วเฮาบ่กล้าลงทุนต่อไปครับ ผมแนะนำให้พี่น้องเฮา มาเบิ่งคลิปที่หลายๆ อาจารย์เพิ่นเฮ็ด หลายๆ อันคนที่เพิ่นเฮ็ด เบิ่งพอเข้าใจในว่าตัวใดเฮ็ดง่าย ตัวใดหาอุปกรณ์ได้จากที่เฮาอยู่นั่น เอามาเฮ็ดราคาบ่แพงแฮงนั่น เฮาเอามาเฮ็ดก่อนครับ มาเฮ็ดแล้วก็เอาไปลองใส่เบิ่งครับ สูตรเหยื่อ สูตรตุ้ม เฮ็ดตุ้ม เฮ็ดง่า มีเบิดครับ ก็เบิ่งไปตามนั้น เฮาก็ไปเฮ็ดใส่ลองเบิ่ง พอเฮาใส่ได้โต เฮาใส่พอฮู้จักหมายจักหยัง ฮู้จักวิธีการใส่แล้ว เฮาจึงลงทุนเฮ็ดหรือว่าซื้อ ส่วนที่ซื้อนี่ คือจั่งผมแต่ก่อนผมก็เฮ็ดอยู่ มันบ่เข้าครับพี่น้อง ผมใส่ตั้ง 2 ปีนี่ได้บ่เกินโล 2 โลครับ ตุ้ม 30-40 ลูก ก็ลงทุนเสียเปล่าไปซื่อครับ ผมจึงแนะนำให้พี่น้องเฮาหาประสบการณ์ในการใส่ตุ้มปลาขาวซะก่อนครับ นะ หรือมีญาติพี่น้อง หรือมีหมู่มีพวกใส่อยู่แถวๆ บริเวณนั้น เฮาก็ไปเบิ่งนำเพิ่นซะก่อนครับ ไปขอใส่ ขอเบิ่งนำเพิ่น ขอไปนำเพิ่น พอเบิ่งวิธีเป็นแล้ว เฮาจั่งมาซื้อครับ คันเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาบ่อยากเฮ็ด เฮาจั่งซื้อ ซื้อจักห้าลูก 10 ลูก คันซื้อหน่อย มันก็สิเสียอย่างหนึ่งครับ เฮามักหม่องนี้ บาดนี้หม่องต่อไปเฮามัก หม่องต่อไปเฮาก็มัก อีกหม่องต่อไปก็มักอยู่ แต่ว่าตุ้มเบิดจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ใส่ คัน 10 ลูกขึ้นเมือนี่ เฮามักหม่องใดเฮาใส่ได้เลยครับ ใน 10 ลูกนี่มันต้องถืกละจักลูกหนึ่ง พอมันถืกแล้วเฮาก็สิฮู้หมายมันครับ ฮู้บริเวณที่ใส่ว่า เออ หม่องนี้ปลาเข้า ใส่แบบนี้ปลาเข้า มันก็เป็นจั่งซั้นครับพี่น้อง สิไปใส่ลูกหนึ่ง สองลูก สามลูกนี่ คันผู้บ่เคยเลยนี่ คันบ่ได้แล้วเฮาท้อครับ มันสิเสียโอกาส เสียความรู้สึกครับ ให้ไปใส่ ให้ไปฝึกหัดนำผู้เพิ่นเป็นผู้เพิ่นชินแล้วก่อนครับ เพิ่นใส่ไปจั่งใด บ่แม่นว่าเป็นน้ำเป็นคลองเป็นหยังแล้วสิใส่ได้ทุกจุด บ่แม่นครับ มันก็มีจุดมีหมายที่ปลามันซุกซุ่ม ปลามันเข้าอยู่พี่น้อง สำหรับ EP นี้ก็บอกมาหลายแล้วครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ทุกคนครับ ติดตามตอนต่อไปครับ หรือ EP ต่อไปครับ EP นี้ EP ที่ 2 ครับ ติดตาม EP ที่ 3 สิมีหลาย EP อยู่ครับ กว่าสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดสำเร็จครับ ให้พี่น้องเฮาคอยฝึกคอยหัดไปนำครับ ผมก็อธิบายไปนำครับ ถึงเนื้อหาสิหน่อยอยู่ แต่บรรยายหลายกว่านี่สิครับ บรรยายเพื่อให้พี่น้อง FC ใหม่เฮาบ่เคยเฮ็ดเลยนี่ ให้เข้าใจครับ ส่วนผู้ที่เคยแน่แล้วก็เบิ่งๆ ผ่านๆ พี่ๆ ไปก็คือสิพอเข้าใจเฮ็ดได้แหละครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้ก็ขอให้พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงเบิดคู่คนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ